ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะแต่ที่เซอร์ไพรส์ในวันนี้นะไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับผมนะครับก็มีแบบน้องคนหนึ่งนะครับผมนะให้ยืม ไอ ดี นะครับเพื่อที่จะมาสุ่มนะครับผมนะก็เป็นสุ่มกิจกรรมแบบ กิจกรรมเกลือนะครับผมนะคือผมได้ทำทำการแบบโพสต์ไปหน้าชุมชนนะครับว่ามีใครพอที่จะอยากจะสุ่มไอ้กล่องนี้ไหมนะครับกล่องนี้กล่อง ultimate นะที่มันมีไวโอเลตตัวนี้นะครับผมนะผมอยากจะสุ่มมากๆนะผมของบแค่ร้อยกล่องเท่านั้นนะแต่ว่าน้องคนนี้ฮะเขาให้แบบสองร้อยกล่องไปเลยหกร้อยคูปองเลยนะครับผมนะเชี่ยผมก็แบบรู้สึกเกรงใจนะแต่ผมก็ ตอบรับ <laughs> ไอ้เหี้ยของกดฟรีใครจะไม่เอาใช่ไหมนะครับผมนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองกดหนึ่งร้อยกล่องทีเดียวเลยกับอ่าทีละสิบกล่องเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมกดทีละสิบกล่องแม่งเปิดได้เว้ยนะครับผมนะแต่กดทีละร้อยกล่องเนี่ยแม่งไม่เคยจะได้เลยแม่งเลยแต่ก่อนที่จะ ไปเปิดกล่องนะครับผมนะผมมีแอปพลิเคชันใหม่จะมาแนะนำนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะเป็นแอปเอ่อ Gear Up Game Booster นะครับเป็นแอปของผมเองนะครับเป็นแอปลด ping นะครับผมนะหรือว่าลดอาอาการ lag ของ ROV นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะโหลดใน Play Store นะครับผมนะไม่ใช่แบบไฟล์ เอ พี เค ไม่มีไวรัสแน่นอนนะครับผมนะแอปมีการอัปเดตแล้วนี่หว่าครับอัปเดตก่อน โอ้ นี่ฮะพื้นที่มีน้อยมากนะอย่างที่เห็นสิบเอ็ดเมกเองนะครับผมนะก็ไปลองใช้กันได้นะครับผมนะก็ลองรีวิวดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผมนะก็เป็นแอปที่แบบลด ping ของ ROV นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะ <laughs> ช่วงที่แบบลุ้นมากนะครับผมนะซึ่งผมขอดูก่อนว่ามันมี skin อะไรบ้างนะครับผมนะก็มีสกินไวโอเลตนะครับน่าจะเป็นแบบ skin ที่ rare สุดแล้วป่ะนะครับผมนะแล้วก็จะมีอ่าของเทลแอนนัสนะครับผมนะก็ก็สวยนะผมชอบอยู่ skin นี้นะครับผมนะเออแล้วก็มีแบบเอ่อ Ancient อ่าซาซูโนะนะครับผมนะฮะเออซูซูซาโอะอะไรไอช่างแม่งฮะก็แล้วก็เป็น skin ของอ่าลอเรียวนะครับแล้วก็มีมาลอดหุ่นยนต์นะครับผมนะสิ่งที่ rare ที่สุดผมว่าก็น่าจะสองตัวนี้ป่ะเออนะครับผมที่แบบคนเขาอยากได้เยอะสุดๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแบบเปิดหนึ่งร้อยกล่องทีเดียวเลยนะครับผมนะฮะทีเดียวเลยเพราะว่า มันมีโอกาสได้แค่ ศูนย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอเชี่ยโคตรยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ เชี่ยเอ้ยมาเดี๋ยวลองดู หนึ่งร้อยกล่องจัดไปครับ โอเคเราจะไม่เปิดหน้านี้นะครับผมนะเพราะเปิดหน้านี้แม่งจากสถิติแล้วแม่งไม่เคยได้เลย โอเคเราจะไปเปิดใน อ่าในกระเป๋านะครับผมกล่อง ultimate หนึ่งร้อยกล่องนี่เลยนะครับผมนะเราจะทำการกดตรงมุมนี้ฮะขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายเดี๋ยวกดมุมซ้ายนะครับผมนะไอ้เหี้ยของขลังไสยศาสตร์มาให้หมด ปัง ไอ้เชี่ยเลย โอ้ยแย่แล้วแปดร้อยเมตร โอ้โห เชี่ย คือความจริงอะคือผมอยากจะขอแค่ร้อยกล่องแค่นั้นนะครับแต่ว่าเขาเบิ้ลให้นะเป็นสามร้อยกล่องเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปิดทีละสิบกล่องเนี่ยเห็นหลายคนเขาบอกว่าถ้าอยากได้พี่ต้องเปิดแบบทีละเยอะๆนะครับผมนะก็จากสถิติเปิดทีละร้อยกล่องแม่งไม่เคยได้เลยนะครับผมนะผมจะมาเปิดทีละสิบกล่องกันละกันเนาะโอเคผมจะไปซื้อ มาอีกร้อยกล่องนะครับแล้วไปเปิดในกระเป๋าเชยแม่งเกลือแบบ ยับเลยวะ โอเค ไปเปิดในกระเป๋า เฮ้ยมีกล่อง ultimate อันนี้คืออะไรอะ เป็น skin เช่าหนึ่งวันเหรอมาลองดูก่อนว่าเผื่อได้อะไร ปั๊มก็ให้เปิดเพื่อดึงรางไอ้เชี่ย skin นี้มาแม่งไม่มีในกล่องเลยนี่หว่า โอเคทีละสิบกล่องเนาะ โอเค โอ้โห เฉียเอ้ย ร้อยสิบกล่องแล้วฮะยังไม่ได้ครับผมตอนนี้ สักทีเถอะ ขอคลิปไปกูไม่เกลือเฮียเอ้ยตกใจแม่งเห็นมันมานาน เฮ้ย ร้อยยี่สิบกล่องฮะผ่านไปแล้ว ร้อยสามสิบนะครับผมโอ้โห เชียเอ้ย เหลือเจ็ดสิบกล่องครับผมร้อยสี่สิบกล่องฮะตอนนี้ มุมบนมา โอ้โห เชี่ยแล้วไงกูรู้สึกหวั่นๆละแม่งเอ้ยไม่ใช่ไอดีกูด้วยไงไม่ใช่ตังกูด้วยไงประเด็นอะ โอเค โอ้โห เชี่ย เท่าไหร่แล้ววะร้อยสิบกล่องแล้วปะ ร้อยสิบกล่องแล้วทุกคน โอ้แย่ละ อืม ไสยศาสตร์ โอเค โอ้โห ไอ้เหี้ยเริ่มแห้งแล้วกูไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มเริ่มแบบไม่มีเสียง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะเกลือขนาดนี้เลยสองร้อยกล่องขอร้องล่ะ skin ไหนก็ได้ ให้เจ้าของไอดีเขาดีใจหน่อย โอ้ ให้เจ้าของไอดีเขาดีใจหน่อย สาธุ โอ้โห เชี่ยละไงเชี่ยละไง ฝั่งขวาบ้างกดฝั่งขวาบ้าง โอ้ เชี่ยไอ้เชี่ยผมท้อแล้วว่ะ โอ้แย่แล้วทุกคน สิบกล่องสุดท้าย ไอ้เหี้ยทำไงดีวะ ทำไงถึงแก้เคสได้ แล้วกูกดที่เบอร์ไงเชี่ยมาดิ โอ้ เชี่ย สองร้อยกล่องนะครับผมนะสถิติเกลือเหมือนเดิมนะครับผมนะคือแบบเปิดได้ไอดีน้องคนนั้นคนเดียวนะดวงแม่งไปหมดเลยนะครับผมนะเชี่ยเอ้ย โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมนะก็พามาดูเกลือนะครับผมนะก็ขอบคุณเจ้าของไอดีนี้มากๆเลยนะครับผมที่แบบมาให้ผมเปิดจนเกลือนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะให้ผมมาเปิดนะก็ลองคอมเมนต์มาหรือไม่ก็ติดต่อทางเอ่อ ไอ จี ได้นะครับผมติดต่อผมทาง ไอ จี ได้ถ้ามีกล่องอะไรอัปเดตใหม่ก็ทักมาได้เลยนะครับผมนะฮะก็ ไอ้เหี้ยเห็นสภาพแบบนี้ก็คงไม่มีใครอยากให้กูเปิดแล้วมั้งดูทรงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ได้เพชรมาแบบ พันกว่าเลยนะ เชี่ย แล้วไงวะ ได้เพชรพันกว่าแล้วไงวะกูพูดกูพูด <laughs> กูพูดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยแต่คูปองแค่หกร้อยเอ้ยกูเอ้ยไม่ใช่คูปองหกร้อยได้เพชรพันหนึ่งไอ้เหี้ยเพชรพันหนึ่งเลยนะได้เยอะกว่าคูปองอีก รู้สึกดีขึ้นปะ ไอ้เหี้ยกูโอเคนะก็ ขอบคุณมากนะครับผมนะเชื่อไหมผมเสียใจจริงๆนะคือแบบมันไม่ใช่ไอดีเราด้วยแล้วแบบว่าเราเปิดแล้วให้แบบเกลือด้วยนะครับมันก็แบบ เอ๊ะรู้สึก รู้สึกแปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยแต่ก็รู้สึกดีที่ไม่ใช่ไอดีกู <laughs> หยอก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 น้องนะครับผมนะโอเคขอบคุณมากนะครับผมนะก็บายไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย